สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คือข่าวประกาศของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการกำหนดและแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับ ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นการประกาศเปลี่ยนแปลงนะครับ จัดตั้งเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพิ่ม แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงชื่อเรียกนะครับ ในส่วนของเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอย่างที่เราทราบกันก็มีอยู่ 42 เดิมๆนะครับมีประมาณ 42 เขต ตอนนี้ประกาศใหม่เป็น 62 เขตนะครับ โดยนะครับ มีสาระสำคัญก็คือ สำนักงานจะมีเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1นะครับ แล้วก็เขต2กรุงเทพมหานครนะครับ จะมีอยู่ 2 เขตพื้นที่ด้วยกัน เพราะว่าเป็นเขตพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วย เขตพื้นที่การศึกษานะครับ กาญจนบุรีเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี จากเดิมที่เราจะเรียกว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตตามด้วยชื่อเรียกอาจจะเขต1เขต2นะครับจะตอนนี้จะเปลี่ยนแปลงเป็นชื่อจังหวัดนะครับอย่างเช่นเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์นะครับ ที่ตั้งของสำนักงานก็จะเป็นชื่อว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์นะครับ จะไม่มีคำว่าเขตยกเว้นแค่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่เป็นจังหวัดใหญ่ก็จะมีเขต1และเขต2นะครับ ตัวนี้นะครับก็62 เขต นะครับ 62 เขตก็ยังไม่ได้ ครอบคลุมเสียทั้งหมดนะครับ ก็ยังมี บางเขตพื้นที่ที่ยัง ควบ 2 จังหวัดนะครับ อย่างเช่นเขตลำดับที่ 46 นะครับ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดเลยและจังหวัดหนองบัวลำพู ลำดับที่ 45 เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน ก็ประกอบไปด้วยท้องที่จังหวัดลำปางและลำพูน นะครับ เขต ลำดับที่ 47 เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษ ยโสธรก็ประกอบไปด้วย ท้องที่จังหวัดศรีสะเกษและยโสธร นะครับนี่เป็นต้นแล้วก็มีลำดับที่ 49 สงขลากับสตูล นะครับ51 ก็เป็นสมุทรสาครกับสมุทรสงครามนะครับ เป็นต้นนะครับก็มีท่านไปติดตามอ่านรายละเอียดได้นะครับ ในส่วนของประกาศราชกิจจานะครับ เล่ม 138 ตอนพิเศษ 38 งอนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ